สวัสดีนักลงทุนทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ The Gold Focus ครับวันนี้เป็นช่วงวันพุธแล้วนะครับกลางสัปดาห์หลังจากที่เราเจอกันหยุดยาวในช่วงสงกรานต์มานะครับ เช้านี้ราคาทองคำมีการทำ all time high ครับเมื่อสักครู่นี้ขึ้นไปบริเวณโซน 3,286 มานะฮะ แล้วก็มีการแกว่งอยู่เล็กน้อยนะครับ <coughs> เรามาดูกันต่อว่าราคาที่วิ่งแบบนี้นะครับทำอะไรกันได้บ้างครับและก็มีอะไรบ้างที่เราต้องรู้กันนะฮะสวัสดีทุกท่านเลยนะครับสวัสดีคุณพิพามาผิดวันหรือเปล่าวันนี้ไม่ใช่วันจันทร์นะฮะ <laughs> ใช่ สงกรานต์ปีนี้ไม่มีสีแดงนะแต่มีสีเขียวนะฮะ <laughs> โอเคทีนี้ไปดูภาพรวมกันนะครับตลาดโดยรวมแล้วก็กังวลเรื่องเกี่ยวกับสงครามการค้านะครับแล้วก็ <coughs> การที่เมื่อวันก่อนเนี่ยจีนมีการ ยกเลิกการนำเข้าโบอิ้งนะฮะแล้วก็มีการตอบโต้สหรัฐเนี่ยเมื่อวานนี้ทรัมป์ก็ได้มีการพิจารณาในการ <coughs> อาจจะมีการขึ้นภาษีแร่หายากจากจีนนะฮะประเด็นนี้ก็เองเป็นทำให้โดยภาพรวมนะครับมีแรงซื้อทองคำเข้ามาแล้วก็ทองเองนะครับมีการเบรกบริเวณโซนไฮเดิมที่บริเวณโซน 3,246 เหรียญที่ทำให้มีแรงซื้อส่งมาหา 86 ในช่วงเวลานี้นะฮะเดี๋ยวเรามาต่อกันว่า ทองที่วิ่งแบบนี้นะครับมีเป้าหมายตรงไหนกันต่อนะครับเดี๋ยวเราค่อยๆไปพร้อมกันนะฮะ <coughs> sentiment โดยรวมจะเห็นว่ารอบนี้นะครับตลาดหุ้นดาวโจนส์เนี่ยไม่ได้ร่วงหนักนะครับเหมือนที่เคยเนาะเพราะนั้นตลาดหุ้นเริ่มทรงๆแล้วนะฮะ ถ้าจำกันได้ในสัปดาห์ที่แล้วนะครับ <coughs> ที่เราคุยกันเนี่ย ก็คือว่า ตลาดหุ้นยังลงหนักอยู่หรือเปล่าถ้าตลาดหุ้นยังลงหนักนะฮะภาพรวมข่าวเรื่องสงครามการค้าเนี่ยก็จะเป็นลบทองนะฮะแต่พอตลาดหุ้นเริ่มมีการฟื้นตัวขึ้นนะฮะก็ทำให้ประเด็นนี้เนี่ยทำให้มีแรงซื้อเข้าทองเต็มๆเลยนะฮะขณะที่ในส่วนของ Dollar Index เองนะครับยังเคลื่อนที่อยู่ในแดนต่ำเนาะเพราะว่าเป็นการกดหลุด100เหรียญแล้วก็พยายามบาวแล้วไม่ผ่านด้วยนะฮะก็ทำให้ภาพรวมเนี่ยกลับมาทรงตัวบริเวณโซน 99.68 โดยที่ Bitcoin นะฮะเช้านี้นะฮะไม่ได้ขึ้นเหมือนทองนะฮะก็ยังคง sideway อยู่ในกรอบนะฮะ น้ำมันดิบนะครับหลังจากที่มีการลงไป 55 มาเพราะ panic sell นะครับพอก็เด้งกลับมาได้ก็พยายามสร้างตัวนะบริเวณโซน 58 แล้วก็ 60 มาโดยตลอดเลยนะครับขณะที่ในส่วนของตัว bond yield ซึ่งก่อนหน้านี้หลายคนกังวลว่าพันธบัตรสหรัฐจะอันตรายหรือเปล่านะฮะหลังจากที่ขึ้นไปชน 4.6% มาอัตราผลตอบแทนก็เริ่มมีการปรับตัวลดลงมานะครับหลังจากที่ทำมีการชะลอการขึ้นภาษีไป 90 วันนะฮะอันนี้ก็เป็นภาพรวมๆเนาะ <coughs> สัปดาห์นี้นะครับ เรายังต้องติดตาม ในส่วนของตัว จริงๆแล้วข่าวในกระดานเองปัจจุบันนี้ก็ไม่ต้องโฟกัสมากเลยนะฮะโฟกัสแค่ตัวของทรัมป์อย่างเดียวนะครับว่าเขาจะพูดอะไรหรือเปล่านะฮะแต่ว่าหลักๆเราก็ดูเป็นรูปแบบหน่อยแล้วกันนะครับโดยค่ำคืนนี้ประมาณช่วงทุ่มครึ่งนะจะมียอดค้าปลีกซึ่งคาดการณ์ว่าจะเพิ่มขึ้นถ้าเกิดว่าเพิ่มขึ้นจริงๆก็อาจจะทำให้ทองชะลอได้ประมาณทุ่มครึ่งนะฮะขณะที่ประมาณเที่ยงคืนครึ่งจะมีพาวเวลมาพูดนะครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้มีอะไรมากมายนักนะฮะในส่วนของวันพรุ่งนี้จะมีการประชุม ECB คาดการณ์ลดดอกเบี้ย 0.25% นะฮะแล้วก็ในวันศุกร์ก็จะเป็นวันหยุดของสหรัฐนะฮะ <coughs> น่าจะเป็นวัน Good Friday นะฮะก็ทำให้ตลาดสหรัฐมีการปิดทำการ1วันนะฮะ ไปดูในเชิงเทคนิคกันดีกว่านะครับโดยภาพรวมนะถ้าเกิดเราย้อนกลับไปดู Dollar Index นะจะเห็นว่า Dollar Index เนี่ยมีการปรับตัวลงอย่างต่อเนื่องเนาะ ทีนี้การปรับตัวลงมาปัจจุบันนี่มีการหลุด low เรียบร้อยนะครับที่ระดับประมาณโซน 99.5 เนี่ยหลุดมาแล้วนะฮะแล้วมาใช้ base ชุดนี้นะฮะ base บริเวณโซนชุดเดิมเนี่ยเป็น base ที่ส่งสวิงขึ้นไปหาบริเวณโซน 115 นะครับแล้วปัจจุบันเนี่ยบริเวณ base ชุดเนี้ยก็ยังทำหน้าที่เป็นแนวรับอยู่ใน time frame day นะครับและยังไม่หลุดด้วยนะฮะวิทยากรประเมินว่ามีความเป็นไปได้เยอะที่ตลาดเนี่ยอาจจะชะลอตัวเมื่อมีการมาชน base ชุดนี้นะซึ่งระยะของเขาก็คือ 99.3 และ 97.7 โดยประมาณนะครับ <coughs> ซึ่ง บริเวณตรงนี้จะเป็นจุดค่อนข้างสำคัญของรอบนี้สำหรับดอลลาร์นะครับถ้า dollar index ตรงนี้เอาอยู่จริงๆนะครับและใน time frame เล็กอย่างเช่น 1 ชั่วโมงนะครับกลับขึ้นไปยืนเหนือระดับนะครับบริเวณ 104.6 ได้นะครับถ้าเกิดกลับไปยืนได้เมื่อไหร่นะฮะก็จะเริ่มเข้าสู่รอบ Technical Rebound ครับซึ่งเป้าหมายหลักๆเนี่ยใน time frame ใหญ่นะฮะยังอยู่บริเวณโซนชุดสวิงชุดนี้ที่มีการร่วงลงมาคือ 101.8 นะครับแต่ว่าถ้าเขาไม่สามารถที่จะไปยืนได้หมายความว่าขึ้นไปชนบริเวณ 100.68 แล้วร่วงเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คืออาจจะมีการลงไปหา 98 หรือ 97 ได้นะครับเพราะนั้นตรงจุดๆนี้ยังเป็นจุดที่เราอาจจะต้องเฝ้าดูกันต่อว่าไอ้บริเวณโซน 106 100.64 เนี่ยทะลุไหม ถ้าทะลุไปได้ภาพรวมข้างบนสดใสแต่ถ้าเกิดทะลุไปไม่ได้และหลุดโลเดิมที่ 99.3 หรือ 99 ลงไปนะฮะอาจจะมีโอกาสลงไปหา Extreme Zone บริเวณ 98 หรือ 97.7 ได้นะเพราะนั้น dollar index ก็เป็นจุดที่เราต้องเฝ้าระวังไว้ก่อนประเมินว่าวันนี้อาจจะ sideway ในกรอบอยู่นะฮะ แล้วก็ขึ้นอยู่กับข่าวใหม่ๆที่เข้ามาว่าจะสะเทือนหรือเปล่านะครับถ้า dollar index เริ่ม sideway หรือในช่วง 2 วันนี้นะฮะวันพุธพฤหัส <coughs> หรือศุกร์ 3 วันนี้เขายัง sideway ในกรอบตรงนี้ได้นะฮะมีความเป็นไปได้ที่จะ rebound แต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่ก็ตามที่ช่วง 3 วันนี้เขาหลุด low ลงไป อาจจะยาวเลยนะฮะอาจจะยาวเลยเพราะนั้นก็ dollar index ก็เป็นจุดหนึ่งที่น่าสนใจขณะที่ในส่วนของตัวน้ำมันดิบ WTI นะครับเริ่มมีการยกฐานขึ้นมาและปัจจุบันเนี่ยเขาจะมีการยกบริเวณโซนฐานแนวรับขึ้นมาอยู่บริเวณ 59.8 นะฮะและบริเวณโซน 59.4 ซึ่งบริเวณจุดนี้ใช้เป็นจุดแนวรับระยะสั้นๆได้ก่อนนะครับถ้าในช่วงสั้นวันนี้หรือวันพรุ่งนี้บริเวณจุดนี้ไม่หลุดนะครับอาจจะเป็นจุดที่เราสามารถ buy กลับขึ้นมาได้และมีเป้าบริเวณโซน 64 และ 64.67 โดยประมาณนะครับเพราะนั้น น้ำมันดิบก็อยู่ในรอบ rebound อยู่นะครับเพราะนั้นจังหวะย่อก็พอที่จะซื้อติดไม้ติดมือกันขึ้นมาได้บ้างนะครับในส่วนของทองคำในภาพใหญ่ Time Frame Day นะฮะใน Time Frame Day จะเห็นว่าราคาทองคำมีการปรับตัวขึ้นอย่างต่อเนื่องมาและปัจจุบันนี้มีการทำ all time high เนาะเพราะนั้นเป้าทางจิตวิทยาของ Time Frame Day และ4ชั่วโมงตอนนี้จะปรับขึ้นมาเป็น 3,300 เหรียญแล้วนะฮะ ซึ่งเมื่อเช้าเนี่ยเขามีการทะลุบริเวณโซน 80 ขึ้นมาแล้ว และภาพรวมถ้ายืนเหนือ 80 ได้นะครับ เป้าที่ 3,300 เหรียญจะอยู่ไม่ไกล ตอนนี้แนวต้านระยะกลางนะครับ จะอยู่ที่ 3,293 ถึง 3,300 นะครับ เพราะนั้นบริเวณจุดนี้จะเป็นจุดสำคัญ ถ้ายืนได้นะครับ 80 ยืนได้นะฮะ อาจจะเห็นการ test 3,300 เลยในช่วงวันนี้นะครับ ขณะที่แนวรับระยะสั้นๆนะครับ เริ่มยกขึ้นมานะครับเป็นระดับ 3,230 และ 3,211 เหรียญนะครับ ซึ่งจะเป็นจุดแนวรับระยะกลางที่มีการยกขึ้นมา หมายความว่าถ้าเขามีการย่อแล้วบริเวณโซน 30 และบริเวณโซน 11 รับอยู่ อาจจะเป็นไปได้ที่จะ rebound กลับขึ้นมาหา 3,300 นะครับ เพราะนั้นเราก็โฟกัสกันที่จุดแล้วกันนะครับว่า 3,300 ชนผ่านไหม ถ้าชนไม่ผ่าน <coughs> ก็ปิดทำกำไรแล้วไปรอรอบย่อซื้อกลับบริเวณโซนฐานแนวรับเดิมนะฮะ ซึ่งปัจจุบันนี้ระยะสั้นและระยะกลางกลับมาเป็นขาขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนของตัว time frame เล็ก time frame 1 ชั่วโมงลงมานะครับ ก็จะเห็นว่าราคามีการ all time high แล้ว วิทยากรแก้นิดหนึ่งนะฮะ เมื่อสักครู่นี้ all time high บริเวณโซน 87 แล้วนะฮะ เพราะนั้นราคา all time high เราจะต้องเปลี่ยนนะฮะเป็น 87 แล้วนะฮะ ซึ่งราคามีการวิ่งขึ้นไปทำ all time high บริเวณโซน 3,287 เหรียญก่อนที่ จะนิ่ง ๆ อยู่ตรงนี้นะครับ เพราะนั้นถ้าเกิดเราดูใน time frame เล็กจะเห็นว่าแนวต้านสั้นตอนนี้ถูกทำลายไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ แล้วปัจจุบันเนี่ยถ้าเขายืนเหนือบริเวณโซน 80 ได้นะครับ เป้าถัดไปของเขาคือ 3,292 ถึง 3,300 เหรียญแล้วนะฮะ เพราะนั้นทำตอนนี้นะครับจะเห็นถึงการ track โซนกันมาเรื่อยๆ ซึ่งเมื่อช่วงเช้าเนี่ยเขามีการย่อแล้วก็มีการไป track แนวรับบริเวณโซน 56 ขึ้นมานะฮะ จากนั้นปุ๊บมีการย่อทำแนวรับบริเวณโซน 67 เอาไว้ และเมื่อช่วงสักครู่นี้ที่ขึ้นมา 83 แล้วลงไป test บริเวณโซนเนี่ย 69 ถึง 67 เนี่ยก็มีการส่งเบรกขึ้นอีกนะฮะ ปัจจุบันเนี่ยจะเห็นว่าการ track ขึ้นมาเรื่อยๆแล้วนะฮะทำให้ sentiment โดยรวมเนี่ยถ้าวันนี้นะฮะ ราคาเนี่ยยังยืนเหนือบริเวณนะฮะวิทยากรจะลบตรงนี้ออกนะครับเราจะเปลี่ยนนะเพราะแนวรับระยะสั้นตอนนี้ถูกทำลายไปแล้วเนาะเพราะนั้นจุดตัวนี้จะเป็นจุดแนวรับสำคัญในวันนี้แทนแล้วนะฮะจุดบริเวณโซนเส้นสีม่วงตรงนี้นะฮะ ถ้าในวันนี้เนี่ยมีการยืนเหนือบริเวณ 2,000 3,266 3,273 ได้นะฮะตลอดทั้งวันนะฮะเราประเมินว่ามีความเป็นไปได้ที่จะเห็น 3,300 เลยนะฮะจะมีความเป็นไปได้ที่อาจจะเห็น 3,300 เหรียญเลยนะครับแต่ขณะที่ถ้ากรณีที่วันนี้นะครับมีการหลุดบริเวณโซน 3,273 หรือ 66 ลงไปนะครับอาจจะเห็นการชะลอซึ่งแนวรับสำคัญจะอยู่บริเวณโซน 59 และ 50 นะครับซึ่งจะเป็นจุดที่วิทยากรประเมินว่าน่าจะมีแรงซื้อสะสมจากเมื่อคืนนี้พอสมควรนะฮะเพราะนั้นท่านใดรอซื้อ safe หน่อยนะครับก็ไปรอบริเวณโซนรับด้านล่างชุดนี้ ท่านใดที่อยากจะเล่น swing scalp นะครับก็คือขึ้นชนแนวต้านแบ่งปิดลงมาปุ๊บเติม buy ใหม่นะครับแนะนำว่าอาจจะมาดูบริเวณตรงนี้ฮะซึ่ง เคยเป็นจุดที่เป็นรับเดิมมาก่อนนะครับปัจจุบันนี้มีการขยับนะครับก็คือบริเวณโซน 3,273 ถึง 3,200 นะครับ66 เหรียญนะครับซึ่งวันนี้จะเป็นจุดที่มีนัยสำคัญละ ถ้าสั้นๆย่อมาแล้วไม่หลุดก็หาจังหวะในการย่อ buy กันตามจุดนี้ได้นะครับโดยสรุปโดยรวมนะจะเห็นว่าแรงซื้อค่อนข้าง panic แล้วปัจจุบันเนี่ยมีการ panic buy ขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะฮะแล้วก็ถ้าเกิดเราดูใน time frame เล็กๆจะเห็นว่าชอบรอบสวิงใน time frame เล็กเนี่ยมีรอบระยะประมาณ 15-20 เหรียญทีเดียวเลยนะฮะเพราะนั้นถ้ามีการย่อแล้วไม่หลุดโซนดังกล่าวนะครับก็หาจังหวะในการ buy กันนะครับวันโดยสรุปวันนี้นะครับก็นะครับตอนนี้เริ่มยกแล้วนะฮะถ้ามีการย่อมา 73 66 ไม่หลุดนะครับก็อาจจะเห็นบริเวณโซน 92 ถึง 3,300 ได้นะครับเพราะนั้นย่อ buy จะ safe สุดนะฮะขณะที่บริเวณโซนรับสำคัญสำหรับนักลงทุนระยะกลางที่ปรับรับความเสี่ยงได้น้อยหน่อยนะฮะอาจจะไปใช้แนวรับที่ 3,259 กับ 50 เพื่อไปเติม buy ขึ้นมาอีกทีหนึ่งนะฮะอันนี้เป็นภาพรวมๆเนาะเพราะนั้นตอนนี้ทองทำ all time high บริเวณ 3,288 เหรียญแล้วนะครับเพราะนั้นก็ใช้ความระมัดระวังนิดหนึ่งการที่วิ่งมา all time high แบบนี้นะฮะ ทีนี้มาดูกันฮะสมมุติว่าราคาวิ่งมาถึงปัจจุบันเนี่ย 88 นะฮะคำถามคือบริเวณจุดเนี้ยควรจะ follow buy หรือเปล่านะฮะเราก็ต้องมาดูว่าสมมุตินะครับเรา follow buy ที่ 88 แล้วราคาจะวิ่งไปถึง 92 และ 3,300 เราคิดว่าคุ้มไหม ถ้าเราคิดว่าระยะมันน้อยไปในเมื่อตลาดวิ่งวันละ 20-30 เหรียญนะครับเราไม่ควรเข้านะครับเราควรรอเลยฮะรอให้มีการย่อก่อนก็ไปดูว่า OB สั้นๆชุดนี้เอาอยู่หรือเปล่าถ้าเอาอยู่อาจจะมาเติม buy ที่ชุดนี้เพื่อส่งสวิงขึ้นไปหรือเราอาจจะมีไม้ชัวร์สักไม้หนึ่งบริเวณโซนด้านล่างนะซึ่งจะเป็นจุดน่าสนใจมากกว่าก็คือบริเวณโซน 59 ถึง 50 นั่นเองนะครับเพราะนั้นก็พยายาม manage order ให้ดีนะครับและพยายามอย่า overtrade อย่าไล่ราคามากเกินไปนะฮะขึ้นสูงมากๆแบ่งปิด buy ก่อนลงมาปุ๊บหาจังหวะช้อนซื้อกลับขึ้นมานะฮะอันนี้ก็จะเป็นเทคนิคที่ดีนะฮะไปดูในส่วนของตัวค่าเงินบาทวันนี้มีการปรับตัวลงต่อนะครับเรียกว่าบาทแข็งต่อนั่นเองนะฮะหลังจากที่สถานการณ์โดยรวมๆตอนนี้ไทยเริ่มกลับมาปกติตลาดหุ้นเองนะครับเริ่มมีการปรับเข้าสู่ภาวะปกตินะฮะราคาเนี่ยมีการลงมา test บริเวณโซนรับด้านล่างนะครับที่ระดับประมาณโซน 33.28 นะฮะหรือ 33.3 นั่นเองนะฮะ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยแนวรับเนี่ยหลังจากที่เมื่อวันศุกร์เนี่ยมีการหลุดแนวรับลงมานะครับก็ทำให้แนวรับปัจจุบันเนี่ยอยู่บริเวณโซน 33.2 และ 33 ถ้วนนะครับถ้าลงมาไม่หลุดโซนดังกล่าวซึ่งเป็นเบสใต้ LQ พอดีเลยนะฮะเพราะนั้นก็จะเป็นจุดที่น่าสนใจวิทยากรประเมินว่าวันนี้นะครับเงินบาทเนี่ยมีความเป็นไปได้ครับที่ลงมาบริเวณจุดเนี้ยอาจจะเริ่ม rebound และถ้าเขาจะ confirm รอบ rebound จริงๆเนี่ยเขาจำเป็นที่ต้องขึ้นไปเอาชนะไอ้บริเวณโซนจุดสีม่วงที่ระดับประมาณ 33.7 ให้ได้นะครับถ้ายังชนะไม่ได้ภาพรวมยังดูชะลออยู่แต่ถ้าเกิดว่า ไปชนะได้เมื่อไหร่นะครับเมื่อนั้นเงินบาทจะเข้าสู่รอบ technical rebound ครับเพราะนั้นท่านใดที่รอเก็บเงินบาทอยู่ช่วงนี้ดูน่าเก็บนะครับเพราะนั้นก็ไปเก็บกันบริเวณโซน 33.3 33.2 และ 33 ถ้วนนะฮะถ้าลงมาไม่หลุดโซนดังกล่าวก็หาจังหวะในการ buy กลับขึ้นมาได้นะฮะ ซึ่งเงินบาทที่มีการแข็งค่าลงมาก็ทำให้ทองคำแท่งนะครับขึ้นไม่ถึงฝั่งฝันนะฮะก็ชะลอการทำให้ทองแท่งวิ่งขึ้นไปหน่อยหนึ่งนะแต่ว่าปัจจุบันนี้นะครับราคาทองไทยกำลังเกิด all time high ครับซึ่งปัจจุบันนี้อยู่บริเวณ 50,844 ถ้าเราจำกันได้เมื่อสัปดาห์ที่แล้ววิทยากรให้แนวต้านเอาไว้ 2 จุดที่เป็นจุดน่าสนใจนะฮะก็คือจุดที่ 1 บริเวณโซน 51,500 และ 51,650 จุดที่ 2 ก็คือบริเวณปัจจุบันนี้เลยนะฮะ 51,800 และ 52,000 วิทยากรประเมินว่า บริเวณตรงนี้มีโอกาสสูงมากนะที่จะเป็นจุด U-turn เพราะนั้นการวิ่งขึ้นชนรอบนี้นะครับดูจะไม่ใช่จุดในการซื้อแต่เป็นจุดในการปิด buy ก่อนนะครับและรอจังหวะในการย่อมาเติม buy กันใหม่โดยแนวรับวันนี้นะครับจะยกขึ้นมาที่ระดับประมาณนะครับ 51,200 และ 51,000 ถ้วนนะครับถ้าย่อมาไม่หลุดโซนดังกล่าวจะเป็น buy zone ที่น่าสนใจนะครับเพราะนั้นก็อย่าเพิ่งรีบไล่ซื้อนะฮะการวิ่งขึ้นมาแบบนี้นะครับโดยเฉพาะบาทที่ดูเหมือนจะไม่เป็นใจนะฮะก็เป็นจุดในการปิด buy มากกว่านะครับและไปรอย่อในการเข้าซื้ออีกครั้งหนึ่งบริเวณโซน buy zone ด้านล่างนะครับที่ 51,200 ถึง 50,000 ถ้วนนะฮะเพราะฉะนั้นท่านใดที่มีกำไรอยู่ก็หาจังหวะปิดกันก่อนนะครับเดี๋ยวรอจังหวะย่อแล้วค่อยไปเก็บกันใหม่อีกทีหนึ่งนะฮะอันนี้ก็เป็นภาพรวมๆนะฮะ สวัสดีคุณวัชรานะครับสวัสดีทุกท่านเลยนะท่านใดที่ชอบรายการเราก็อาจจะฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงานด้วยนะฮะเพราะนั้นท่านใดที่มีไม้ buy run ขึ้นมานะครับก็อาจจะมาพิจารณานะครับบริเวณโซน 3,292 ถึง 3,300 ครับถ้าชนไม่ผ่านก็แนะนำแบ่งปิดกันก่อนนะครับบางส่วนนะฮะแล้วเดี๋ยวไปรอรอบย่อและซื้อเพิ่มกันบริเวณโซนรับสำคัญนะฮะ ซึ่งภาพรวมวิทยากรประเมินว่าการชนจังหวะแรกบริเวณโซนใกล้ๆ 3,300 มีความเป็นไปได้ค่อนข้างมากที่ยังไม่ผ่านในครั้งแรกนะครับเพราะนั้นชุดที่วิ่งขึ้นมาดูจะเป็นโอกาสในการ take profit ก่อนนะฮะแล้วเดี๋ยวรอจังหวะรอบย่อค่อยไป buy กันใหม่บริเวณโซนแนวรับด้านล่างแล้วกันนะครับ อันนี้ก็เป็นภาพรวมในส่วนของการเทรดในวันนี้ก็หวังเป็นยิ่งว่าท่านที่ติดตามรายการ Gold Focus นะครับจะเอาแผนเหล่านี้ไปปรับใช้ในเชิงการเทรดและหวังเป็นยิ่งว่าท่านจะโชคดีและมีกำไรทุกคนครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ